สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน ใส่ลิงก์ใส่รูปในลิงก์แบบ ที่เขาฮิตๆในตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้ง ไม่ใช่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้เม้นต์ โอเค อันดับแรกก็ เข้า Google ครับ วางไปเลย เข้ามาแล้ว กดนำเข้า รอครับ แล้วไปกดปลดมันจะเด้งเข้ามานะครับ แบบ อักษร นี่ครับ เราต้องเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับและให้กด ไอ้รูปหมีครับสีแดง แล้วก็รูปเราไปใส่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ของเราก่อน ก็ ใส่ไปนะครับ ยันจบเลย แป๊บนึงครับ ลืมมาแปลงออกมาครับ เฮ้ยแล้วมันจะเขียนอะไร กดไปนี่ครับแถบของวิดีโอนะครับ นี่ครับ สีและสีเติมครับแล้วก็นี่ครับ เลือกรูป รูป เราก็ทำเหมือนเดิมครับใส่ไปจนกระทั่งเสร็จเลย เดี๋ยวเราไปดูตอน คลิปวิดีโอที่เราใส่รูปเสร็จนะครับ ก็ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราดู กันก่อนเลยนะครับว่า จะเป็นยังไง นี่นะครับ ถ้าเราจะเอาลายน้ำตรงนี้ออกเนี่ย เราก็กดลบได้นะครับเนี่ยครับ กดลบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ กดลบไป อันนี้ก็เอาไว้ก็ได้ครับอันนี้ ก็เอาไว้ก็ได้นะครับ เราแค่นี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย